โอ้เหนื่อยไหมวันนี้เหนื่อยไหม
ก็จะได้อยู่ครับเขาเยอะอยู่
น้อง น้องน้องเขาสูงยาวมากเลย ช่วงต้นๆเกิดอะไรขึ้นครับกดแขนถ้าอยู่เลยเขาขึ้นคอไม่ได้เลย
ก็ได้อยู่ครับ
เกิดอะไรขึ้นน้องเขาแข็งแรงไหมวันนี้
ก็ได้อยู่ครับ แล้วก็น้องก็หลังๆโอลา
แต่ จ จังหวะไล่จังหวะกดเขาเขาเขาเสียเปรียบเราเนาะ
ครับ
เราชิงจังหวะกดได้ก่อน วันนี้โดยรวมพอใจผลงานตัวเองไหมครับ
ก็นิดหน่อยครับไอ้กล้องปรับปรุง
ตรงไหนที่ที่คิดว่ายังต้องปรับปรุงครับ
ก็ของอาวุธไอ้ไอ้เยอะๆหลากหลายกว่านี้
ให้ให้ให้มากกว่านี้ใช่ไหมครับ ดูจากเกมห้ายกวันนี้เรามองว่าน้องเขาวันนี้มามามาตามมาตรฐานเขาไหมที่เราประเมินไว้
ได้ครับแต่ว่าน้องเขาช้า
อืม
เดินช้า
จังหวะเขาเข้าเข้าหาเราช้าไป มันก็เลยทำให้เกมมันเข้าทางเรา วันนี้ถ้าน้องก็เดินเร็วกว่านี้เราคิดว่าจะเหนื่อยกว่านี้ไหม
คนก็เหนื่อยครับแต่
อืมอืมช่วงปลายๆก็มีมีมียุ่งเหมือนกันนะตกใจไหมครับ
ตัวใหญ่ด้วย ครับที
ตอนที่
ไม่
บนล็อกเขาเฮเชียร์กันด้วย
นิดนิดครับ
ตกใจไหม นิดๆนะก็มีหวานๆเหมือนกันเพราะเสียงมันดังเหลือเกิน
แต่ว่าเราก็ตู้ตู้ตู้
อืมเราก็พยายามโต้ตลอด เป็นไงวันนี้ รับชัยชนะแล้วรู้สึกไงบ้างครับ อยากจะขอบคุณใคร อยากจะมอบชัยชนะนี้ใครบ้างครับน้อง
ดีใจ ก็ขอบคุณนายเวสิงห์แล้วก็ ทุกคนที่ช่วยซ้อมช่วยช่วยปล้ำช่วยเทรนให้ครับ
ครับผมน้องสุดท้ายกับแฟนมวยครับที่เชียร์เราวันนี้แล้วก็สมหวังกันไป
ก็ขอบคุณทุกคนวันนี้ก็แจ้งเกิดได้ขอบคุณมากครับ
ครับผม ยินดีด้วยครับน้องปฏักเอกครับผมปากบางค้าข้าวครับ
มึงจบเลยมึงเดียวเลยหามันไปเลย
เขาไม่ให้เลยอย่างนี้
มึงอย่าไปจบมวยไม่ทำกันเลยไม่เอาเลยเขาเลยสักอย่างหนึ่ง
ก็ไม่เอาอาวุธเลยอาวุธไม่ออกเลย อาวุธไม่ออกเลย
โอ้ตายเลยเมื่อบ้านตอนมันดีอย่าไปค่อยตายมึงอะไรมึงอะไม่จำได้เลยจบมวยมันนี่ตายบ้านมึงอย่าได้ไม่ได้ดังมั้ง
แต่ต่อยมวยไม่เอาอาวุธจะอาวุธอย่างเดียวเลย
มึงอย่าลอกก็อย่างเดียว
เอาเล่ง
มึงตายตอนมันนี้มึงตอนเมื่อมันนี้มึงที่ต้องบึ้นต้องพลาดเลยมึงนะ ครับ ชกมวยยังไม่ได้
ออกบอกเลยแต่ไม่ออกอาวุธบอกเลยตอบเลยแต่ไม่ออกอาวุธ
อ๋อตาใจเองไง
ตอบเลย ครับ ครับ
ต่อยมวยไม่เอาอาวุธเลย
อย่าไปชกมวยไม่เอาเลยก็มึงไม่ได้มึงรอเลยเคยตายเลยชกมวยอย่าไม่เล่นไปสงข้าวก็เมื่อเมื่อยกันเลยชกมวยตายไปเลยชกมวย
มาต่อยมวยดึงต่อยลังลงดึงต่อยลังลงอืมดึงมา
มวยมันรอบก็อย่างเดียว
อืมต่อยมวยบ้าเด้อมวยได้เตี้ยต้องลุกลางอะไรอย่างต้องยาง
ครับ เอาแล้ว ครับ แต่ไม่อ๋อแต่ไม่ออกหยกนี้แต่ไม่ออกหยกง่ายออกอยู่ได้หยกง่ายออกอยู่ได้หยกนี้แต่ไม่ออกนะ
มึงรอมึงกลัว
หยกนี้ไม่ได้หยกนี้แต่ไม่ออก
บ้านมึงชกมวยมันบ้านมึง
สิงห์มาวิน ปราศัยต้องมา
แรงมันแต่แรงนะวัวไปหน่อย
และตอบดิตอบไป
เออจับ
มาต่อยมวยมันลาลังต่อยลัง
ลาดตกหมดเลย
อืม
บายเลย
ฮัลโหลเออ
ครับ
อยู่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 
จบมวยไงแม่มึง
คุยเนี่ยมันมันคุยในวัวอยู่
ไม่เอาอาวุธเลยมึงรอเลยครับไปเลย
ไม่ออก
มานี่
มวยไม่เอาอาวุธเลยไม่เอาอาวุธเลย
อย่ามันตอนพอจะ
เอาอาวุธเลยต่อยมวย
จกมวยอย่ามันรอเขามึงกลัวเขาไหมอ่ะจกมวย ไม่เอาเอาเลยสักอย่างหนึ่ง
อาวุธไม่เอา
จกมวยแม่มึงแหละสงขลาอะไรมึงกันอยู่บันนี้ต่อยบันนี้
เนี่ยเนี่ยมัน เออไม่ใจ
เย้มึงจกมวยอะบ้ามึงต่อยบันนี้มึงตามไม่ได้ดังตอนเนี้ย
เออ อาวุธไม่ออกเลยเนี่ยมัดกันเลยต่อย
จกมวยเลยมึง มึงรอเลยไม่รู้
นี่
จกมวยก็รอตายแล้วมึงนั่น
เนี่ยมึงบอกกลับบ้านบ่อยกลับบ้านบ่อยมึงอยู่กลับบ้านกลับบ้าน
เนี่ยจกไป จกเฉลยกับบ้านพวกมึงเวลาห้ามแล้วไม่ฟังพวกมึงทุกคนแล้วจกเฉลยกับบ้านกับบ้านเบื่อ
เออเดี๋ยวมันก็คุณก็กลับ.